ครับ มื้อนี้เราสั่งของเราสั่งมื้อวานมื้อสั่งมื้อนี้ สั่งมื้อวานได้มื้อนี้ครับถ้าเบิ่ง จาก จากจากน่าจะเป็นของ อิหยังก่อนหินกองครับหินกองเชียงกงผมบ่เคยสั่งนะครับแต่ว่าเห็นโฆษณา ของกะราคา ราคาบ่แพงนะครับบ่ส่ำแพง สำหรับคนที่บ่กล้าสั่งว่าของมันถูกอาจสิเป็นเพจปลอมหรือว่าอิหยังบ่เดี๋ยว มื้อนี้ผมสั่งแล้ว เดี๋ยวก็ได้เห็นครับ อันนี้เป็นลูกหมากสิบล้อครับ นี่แหละ อ่า เค เอ็น เค ครับ เค เอ็น เค ยี่ห้อ เค เอ็น เค ครับ สั่งเมื่อวานมื้อนี้ได้ครับส่งเร็วถือว่าส่งเร็วครับผ่านอยู่ เรื่องขนส่ง ถ้าส่งนำร้านนะครับขนส่งเอกชนมันสิเร็วครับ เร็วครับบ่แม่นเร็ว เร็ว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  ครับ หนึ่งลังหกลูก มา นี่ สำหรับสั่งอะไรถือว่าถูกนะครับถูกถูกอยู่ผ่านอยู่ เอาได้ละ ฝาก็ถือ หนึ่งลังหกลูก เราสิมาเบิ่งว่ามันเป็นแบบใด ครับสิมาเปลี่ยนคันเนี่ย ที่เหลือเรา นี่ไง เป็นคล้ายๆกับ ยาง เป็นพลาสติกนะครับ อืมกะ แต่ว่าคือเบาแท้ เบาขนาดนี้บ่ ยี่ห้ออื่น เดี๋ยวลองใส่เบิ่ง บ่เบี้ยวหน้าเนาะ ครับแต่ว่าตรงนี้เป็นพลาสติกเอ้ยเป็นยาง เป็นซีลนะครับเป็นซีลอันนี้เป็นแกนเหล็กยาง มียางแข็ง อ่า รอบต่อไปเดี๋ยวสิลองสั่ง อ่าอันนี้อิหยังก่อน บายสีนะครับ ซื้อน้องมันอยู่ในกลุ่มแพงครับ หมื่นสี่พัน แต่อันนี้เพิ่นว่าห้าพัน ห้าพันห้าครับเดี๋ยวสิสั่งให้เบิ่ง จากหินกองเชียงกง ส่งจริงครับ วานสั่งตอน อ่า โอนเงินตอนตอนเช้าครับมื้อนี้ตอนเช้าก็มาฮอดครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับประมาณประมาณ โดยประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง อืมหินกองเชียงกง สั่งลูกหมาก เราก็จิมาถอดแล้วก็เสียค่าอัดอีกนะครับ ลูกละเท่าใด KNK บ่เคยใส่ครับ แล้วก็บ่เคยเปลี่ยนแต่ซื้อรถมา มันแตก แตกหลายแล้วครับ กินยางแล่นบ่ตรง อ่า ลองดูครับ ยี่ห้อ KNK